สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ คนโสดชาวกันย์สถานการณ์จะเป็นยังไง มาดูกันนะคะ คนโสดกันนะคะ The Star ค่ะ มีเสน่ห์โดดเด่นมากช่วงนี้ แต่คุณค่อนข้างที่จะต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะคะ หรืออาจจะเจอคนที่คุณรู้สึกว่ายังไม่เป๊กนะคะ ก็เลยเป็นได้แค่เพื่อนกันไปก่อน ช่วงนี้คุณอาจที่จะอยากเข้าวัดทำบุญนะคะ เกี่ยวกับบาดแผลเก่าๆ เกี่ยวกับ เรื่องเก่าๆนะคะ ระวังเรื่องรักสามเศร้าหรือคนที่มีคู่อาจจะเข้ามาก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเยียวยาใจ ในขณะที่ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูคนที่ คนที่เป็นประเด็นคนนั้นดีกว่านะคะ ในที่นี้นะคะ ชาวธาตุน้ำและธาตุลมเด่นมากๆนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกนะคะ กุมเมถุนหรือตุลนั่นเอง เขาล่ะ เขายังไงสถานการณ์เขามีตัวเลือกเยอะมากนะคะ หกถ้วยเขาอยากคืนดีกับคุณค่ะ เขาน่าจะเป็นคนเก่าของคุณนะคะ ห้าถ้วยด้วย แฮงแมนด้วยนะคะ สามถ้วย Page of Wands นะคะ คนคนนี้ถ้าไม่ถ้าอายุเด็กกว่าคุณก็เด่นเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์หรือธนู คนคนนี้ก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกัน และเขาก็ไม่รู้จะเลือกคนไหนฝั่งไหนฝั่งไหนนะคะ มีมากกว่าสองคนขึ้นไป ถ้าระหว่างคุณกับเขามีปัญหากันอยู่ เขาอยากที่จะมีการประนีประนอม มีการเคลียร์ มีการ เอ่อ คืนดีกัน ขอคืนดีกัน ประนีประนอมต่างๆ ความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ แต่แฮงแมนคือบางทีเขาอาจจะอยากจะควบคุมทุกอย่างเกี่ยวกับคุณหรือทุกๆคนที่เขามี แต่เขาก็ไม่สามารถทำจุดนั้นได้หรอกค่ะ นะคะ เขาต้องมามองย้อนมาที่ตัวเองก่อนอันดับแรก ต่อไปค่ะ ความรู้สึกเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ King of Wands เจ็ดถ้วย เขามองว่าคุณเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งของเขาที่เด่นเลย ที่เด่นเลยนะคะ แล้วก็ รู้สึกดีกับคุณจริงๆ เขารู้สึกดีกับคุณ เขารู้สึกหลงหลงรักคุณนะ แต่ว่าเขายังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากเขาก็มีตัวเลือกเยอะ หรือเขามีหลายอย่างที่เขาต้องต้องโฟกัสอะ ไม่ใช่แค่ตัวความรักตรงนี้แค่ จุดเดียวนะคะ แล้วเขาก็กลัวเหมือนกันว่าการเริ่มต้นตรงเนี้ยมันน่าจะมีปัญหาเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่มองแล้วปัญหาแก้ไขได้ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ อาจจะ ไฟแรงนิดนึงนะคะ เป็นคนที่ดุไหมหรอ มันดุด้วยด้วยท่าทีมากกว่า จริงๆแล้วใจเขาก็ค่อนข้างอ่อนอ่อนอ่อนโยนนะคะ โอเค แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ The Fool ค่ะ แปดถ้วย เจ็ดดาบ เป็นคนเก่า เป็นคนเก่านะคะ King of Pentacles แล้วก็แปดเหรียญ เป็นคนเก่านะ คนนี้ มองว่าเป็นเรื่องคนเก่าที่เคยหันหลังกันไปแล้วนะคะ คุณ คุณเนี่ย เดอะ เป็น The Fool คือเริ่มต้นนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากจะ move on ไปข้างหน้า แต่เราก็ยังมีสอง ยังมีแอบคิดถึงเขาอยู่บ้าง ส่วนคนคนนี้ถามว่า เอ่อ เขารักไหม เขาก็ยังรักคุณอยู่ แต่เขาก็เหมือนกับว่ามีตัวเลือกมีรักสามเศร้าเยอะ เขาก็เลยไม่ ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงดีนะคะ แล้วก็ Ace of Swords คือมันมีปัญหาเกิดขึ้น แต่มันจะผ่านไปได้ อืม จะเป็นปัญหาเรื่องคำความ เรื่องอะไรอะ คำพูดที่จะมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง หรือจะมา เอ่อ เคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งทำนองนี้นะคะ อืม ต่อไปค่ะ เรามาดูเพิ่มเติมด้วยไพ่ ซี เอ็ม ซี ไม่ใช่ไพ่สิ ซี เอ็ม ซี นะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ขอโทษจริงๆ แค่ความเหงา ขอเพียงความเข้าใจดูแล้วตรงนี้นะคะ ดูแล้วนะ จากทั้งไพ่ด้วย ทั้ง ซี เอ็ม ซี ด้วย สำหรับคนโสดนะคะ มองว่าอย่าเพิ่ง คอมมิตเมนต์ หรืออย่าเพิ่งเอาใจไปลงกับใครดีกว่านะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงของความเหงา คุณมีคนเข้ามาเรื่อยๆก็จริง หรือเราอาจจะรู้สึกดีกับคนนั้นคนนี้ หรือคนเก่าจะวนกลับมาอยู่หรือยังไงนะคะ ขอให้คุณโฟกัสที่ความสุขของคุณเอง ความสุขนั้นก็คือตัวคุณมากกว่านะคะ คุณจะต้องรักตัวเองมากๆก่อน ช่วงนี้เป็นช่วงของความเหงาที่ทำให้เราหวั่นไหวได้ง่ายด้วย ต้องระวังนิดนึงนะคะ บทสรุปค่ะจะเป็นยังไง บทสรุปคนโสดนะคะ ชาวกัน Knight of Wands นะคะ สามเหรียญค่ะ Hierophant เข้ามาคุยในลักษณะเพื่อนเนี่ย ก็จะดีกว่า คนเก่าก็จะวนกลับมาหรืออาจจะได้ยินข่าวคนเก่า การยึดติด การแบบเลือกไม่ได้ การ ไม่ลืมอดีตต่างๆ เช่นเดียวกันนะคะ เนี่ย คนเก่า คนที่หันหลังกันไปนะคะ จะได้กลับมาพูดคุยผ่านบุคคลที่สามหรือผ่านสื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ Facebook YouTube Facebook ไอจง ไอ จี หรือคน คนกลางนะคะ ไพ่ความรักค่ะ ให้กับชาวกันนะคะ Release Your Ex ค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะต้อง เคลียร์ energy ของคุณนะคะ เกี่ยวกับคนเก่าหรือคนเก่าเนี่ยจะกลับมา passion ค่ะ ยังมี passion ต่อกันอยู่ เร็วๆนี้ล่ะค่ะ คุณจะได้ยินข่าวบางอย่างเกี่ยวกับเขานะคะ อืม คนโสดชาวกันก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ สถานการณ์จะเป็นยังไงคะ ชาวกัน ชาวกันคนมีคู่ค่ะ Queen of Cups นะคะ The Fool ค่ะ การมีอิสระต่อกันนะ ห้าเหรียญ Ace of Wands นะคะ แล้วก็ Hangman ในเรื่องของความสัมพันธ์มันมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น ความรู้สึกที่ เราอยากที่จะ ให้มันดีขึ้นน่ะ ในความสัมพันธ์น่ะ ถามว่ายังรักไหม ยังรักอยู่ แต่อาจจะน้อยลง เพราะว่า ปัญหาเหล่านั้นที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเราก็ดันไปโฟกัสที่ความสัมพันธ์ที่ที่ผ่านมาที่มันไม่ค่อยโอเค เราลืมไปว่า เราลืมไปว่าปัจจุบันยังมีอยู่นะคะ อยากได้ ความชัดเจน ความเคลียร์ทุกอย่าง ช่วงนี้คุณอาจจะคิดเยอะนิดนึง ขอให้วาง วางลงก็ยังดี หรือคุณพยายามที่ควบคุมอะไรก็ตาม มันอาจจะไม่เป็นอย่างใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นานนะ แป๊บนึงเป็นช่วงหนึ่ง คุณอย่าจมนานนะคะ ต่อไปค่ะ คนรักของคุณนะคะ คนรักของคุณค่ะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง สี่เหรียญค่ะ ความคิดมากอีกละ King of Cups นะคะ Magician High Priestess มีเกี่ยวกับเรื่องความลับ ที่ซุกซ่อน หรือเขาอาจจะเป็นเรื่องเซนส์ของเขาก็ได้นะคะ ทั้ง Magician ทั้ง High Priestess เลย อาจจะมีเซนส์บางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ อืม ถามว่าเขาจะ เขาจะทำยังไง เขาอาจจะเงียบ เพื่อที่จะดูสถานการณ์มากกว่านะคะ Hermit เป็นช่วงที่ต่างคนต่างเหงา หรือไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้อะไรกันเท่าไหร่นะคะ สี่เหรียญคือความยึดติด เซนส์นี้ทำให้เรายิ่งคิดมาก เอ้ย ทำให้เขาอะยิ่งคิดมาก ไพ่สลับกันได้นะคะ อืม ต่อไปค่ะ ความรู้สึกผ่านไปแล้ว ต่อไปนะคะ โอ้ เซมสี่ จะบอกอะไรกับชาวกัน คนมีคู่คะ คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ เหมือนอยู่ห่างไกลกันเลยอะ พิเศษกว่าใครยังไงคุณก็ยังเป็นคนพิเศษอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องอะไรเข้ามาก็ตาม เสียใจนะรู้ไหม เสียใจ เสียใจที่เราทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์ เสียใจที่มันยังแนบนิ่งทุกอย่าง เสียใจที่มันไม่เป็นอย่างใจเรา แต่อย่าเสียใจนานนะคะ มันจะเสียเวลา ให้เราใช้เวลาช่วงเนี้ยในการพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีกว่า โฟกัสที่คนรักของเราและตัวเราและงานของเรานะคะ ดีที่สุด ไพ่สรุปหน่อยค่ะ ไพ่สรุปนะคะ Judgment นะคะ หกดาบ ไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ก็อยากจะเจอกัน อยากใช้เวลาร่วมกันนะคะ ละทิ้งปัญหาค่ะ การละทิ้ง ละทิ้งก็เริ่มใหม่ ละทิ้งและเริ่มใหม่ คุณอยากให้เป็นอย่างนั้น แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์มันจะสมดุลขึ้นนะคะ จากเดิม อืม สิบไม้เท้า อย่า อย่าแบกอะไรเอาไว้คนเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวส่อง หรือเป็นชาวกันเองก็ตามนะคะ ทุกอย่างค่อยๆเรียบเรียงเป็นเส้น ค่อยๆที่จะเรียบเรียงมันออกมานะคะ แก้ทีละจุด ทีละจุดจะดีกว่า อย่าแบกมันไว้ทั้งหมด มันจะเหนื่อยนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ความรักค่ะ จะบอกอะไร Calling in your soulmate นะคะ Make the effort Separation อาจจะมีช่วงห่างกันบ้าง แต่ก็เป็นช่วงหนึ่งเท่านั้น อย่างที่บอกค่ะ เรื่องความคิดความเครียดอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ย ละทิ้งอะไรเก่าๆนะคะ ความเครียดเก่าๆ บาดแผลเก่าๆ ที่มันแก้มันผ่านมาได้ก็ให้มองไปข้างหน้าจะดีกว่า แล้วเอาบทเรียนมาเป็น เอาไอ้อดีตนั่นนะมาเป็นบทเรียนของเรานะคะ ช่วงนี้ให้คุณอธิษฐานหรือทำบุญนะคะ เกี่ยวกับความรักก็จะเสริมไปได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Make the effort คือคุณทำไปเถอะ เกี่ยวกับความรักอะ่ะ คุณรักคุณใส่ใจ คุณอยากแคร์ คุณทำเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่แบบ เออ อยากทำให้ดีที่สุด พูดง่ายๆ ในทั้งความรักและการงานการเงินเนาะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้าง สถานะความสัมพันธ์ The World ค่ะ อยากจะ commitment และ Emperor คุณอาจจะ dealing กับคนที่โอ้ ต่างคนต่างยิ่งใหญ่ไม่ยอมใครเก้าเหรียญ แต่ก็ยังยังคงเหมือนไม่ เหมือนจะ ก็ยังไม่ commit อยู่ดีอะ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วโฆษณาเกี่ยวกับยาอมช่วยได้นะคะสำหรับคลิปแนวนี้ เพราะว่าพูดนานไปแล้วเสียงมันจะคอแหบๆ ต้องดื่มน้ำนะคะ โอเคต่อ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย เหมือนคนโสดเลยอะคือต่างคนต่างมีดีทั้งคู่ ทั้งคุณทั้งเขาอาจจะ dealing กับชาวต่างชาตินะคะ หรือคนที่มีอายุมากกว่าหรือภูมิฐาน เป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ แต่ว่าเรายัง ยังเนิบๆ ยังไปแบบเรื่อยๆ ยังไปแบบยังขาดขาดอยู่นะคะ ด้านการเติมเต็มเนาะ ถ้าเกิดปัญหาก็คือจะไม่ค่อยมีใครยอมใครอะจากที่ดูแล้วอะฉันก็มีอะไรดี เขาก็มีอะไรดีอะไรเงี้ย ต่างคนต่างมีดีทั้งคู่ มันไม่มีใครยอมใครนะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะ commit ด้วย ดูจากทรงแล้วนะ โอเค เขาล่ะคะเป็นยังไง Judgment อืม ชาวชาวต่างชาติเด่นอีกแล้ว เขายังไงล่ะ Temperance หกเหรียญนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ เพราะเขาต้องเดินทางบ่อย หรือมีการเปลี่ยนแปลงใน ในสถานการณ์เขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ มีการเดินทาง หรือว่าย้ายที่อยู่ ย้ายงานใหม่ อะไรอย่างเงี้ย มีการขับเคลื่อน เคลื่อนย้าย ไม่ค่อยมีเวลาให้เราเท่าไหร่ หรืออาจจะมี มีตัวเลือกด้วย อีก อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของตัวเลือกที่จะต้องผลัดไปผลัดมาแนวนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงคะ สองเหรียญ เขาก็ยังโลเลยังไม่มั่นใจกับเรานะ เขารู้สึกว่าคุณเข้ามาทำให้เขารู้สึกดีนะ เป็นเหมือนเป็นแบบสนุกอะ ทำให้มันดู enjoy มากขึ้น แต่เขายังคงมีกำแพงกับเราอยู่นะคะ เนี่ย เขาไม่ต้องการให้เรามาเยอะกับ เยอะกับเขามากเกินไป อย่าวิ่งตามเขามากเกินไปนะคะ หรือไพ่มันอาจจะสลับ ระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ Strength ตรงนี้ การพยายามควบคุม หรือรู้สึกว่า โอเค คุณมีความสดใส คุณมีความแบบทำให้เขายิ้มได้ แต่บางทีมันเยอะเกินจนเขารู้สึกว่ามันเยอะเกินจริงๆนะคะ อืม แล้วก็อ่อนหวานสักนิดนึง อ่อนหวาน อ่อนโยนกว่านี้อีกสักหน่อย คำพูดคำจาต่างๆนะคะ บางที บางทีเขา เขาก็ดูออกอะนะ ว่ามันแบบอาจจะไม่เหมือน มันอาจจะ มันอาจจะไม่ธรรมชาติเท่าไหร่อะ ประมาณนั้น แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ Ace of Swords เขารู้สึกดีแต่เขาอยาก อ่า คุณรู้สึกดี แต่คุณอยากคุยไปเรื่อยๆ อยากดูไปเรื่อยๆ แล้วก็เฝ้ารอดูว่าเมื่อไหร่จะได้ commitment เมื่อไหร่จะไปได้ มันจะมีโอกาสไหม มันจะมีทางไหมนะคะ แต่สิบดาบขึ้นมา เดี๋ยวต้องเปิดดูว่าทำไมถึงเป็นสิบดาบ Lovers เป็นเรื่องของตัวเลือกค่ะ หรือเขาอาจจะมีคนอีกคนนึงเป็นตัวเลือกนี้ทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนเขาไม่ได้มีเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนจุดนี้หรือเปล่าที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้สักทีหนึ่ง อะไรทำนองเนี้ยค่ะ เป็นเรื่องความรู้สึก emotion นะคะ ล้วนๆเลย ต่อไปค่ะ ซี เอ็ม ซี จะบอกอะไรกับคุณ หลอกดาว นะคะ เขาน่าจะมีตัวเลือกแหละ ดูทรงแล้ว คู่กัน โอ้โอ้โอ้ย อันนี้ก็ได้ ถ้าอยากจะออก พิเศษกว่าใคร นะคะ หลอกดาวคู่กัน พิเศษกว่าใคร ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหวานล้อมจากเราหรือจากเขาก็แล้วแต่ มันเป็นอะไรที่มันมีความไม่เป็นธรรมชาติอยู่ในนั้น มันมีความเฟกเฟก มันมีความ อ่ะถ้าพูดไปเดี๋ยว เดี๋ยวจะกลายเป็นดราม่าอีกก็เลยเลี่ยงดีกว่า ก็พูดอ้อมๆกลวมๆเอาแล้วกันนะคะ อืม คำพูดที่หวานล้อมเราว่าแบบ เออ เราคู่กันนั่นนี่เราแบบ มีแค่เธอนะ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นนะคะ ในกอไผ่ โอเคค่ะ บทสรุป จะเป็นยังไง ไพ่ใบนี้อีกแล้วอะ มันเด้งออกมา อ้าว อันนี้ก็จะออกมา โอเคค่ะ Nine of Wands นะคะ สองเหรียญ สี่ถ้วย ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งหรือคุยกันน้อยลงนะคะ ไม่ค่อยได้รับการเติมเต็มเลย The Sun Ace of Pentacles สามถ้วย แต่มีโอกาสที่จะความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีเหงาๆอยู่บ้าง มันเกี่ยวกับ Third Party ความสัมพันธ์ของคนสามคน มีสิ่งใหม่ที่เข้ามา มันจะถูกใจคุณครึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่ง อีกกึ่งหนึ่งอาจจะไม่โอเคกับคุณก็ได้ จะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวอีกนะคะ หรืออาจจะเป็นเขาก็ตาม ไพ่สลับได้ อ้าว ใบนี้ มันร่วงลงมาหกถ้วยนะคะ ยังไงคุณกับเขาก็ยังได้คุยกันต่อไปอะค่ะ เพราะดูแล้วยังไม่มีไพ่ของการเลิกคุยนะ มีโอกาสได้คุยหรือเลิกกันไปแล้ว เลิกคุยกันไปแล้วในสถานะที่ไม่ชัดเจนก็จะได้วนกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ความรักค่ะ ชาวธาตุไฟเด่นนะคะ เมษสิงห์ธนู attraction นะคะ romantic feeling ค่ะ แล้วก็ อืม จริงๆ มันแปลกมากเลยที่สองใบนี้ขึ้นมานะคะ attraction ก็คือแรงดึงดูด ส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยคือ attraction มันไม่พออะ ความ ความดึงดูดมันไม่พอ chemistry ระหว่างเรามันไม่พอ แสดงว่ามันเป็นเหมือนฝ่าย ในที่เนี้ยมันมีแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกแบบนี้ อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบนี้ ซึ่งมันเป็น feeling ที่ไม่สมดุล ไม่ ไม่เหมือนกัน แต่ก็มี romantic feeling ขั้นกลาง ก็คือว่า แต่จริงๆแล้วท้ายที่สุดแล้วระหว่างคุณกับเขามันก็มีความรู้สึกที่ดี ที่ดีต่อกันน่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีสถานะ ไม่มีชื่อเรียกอะไรก็ตามนะคะ ลองต้องใช้เวลาต่อไปอีกนะคะ แต่ไงทะเลาะกันก็มีเกณฑ์กลับมาได้คืนดีหรือคุยกันเนาะ โอเคค่ะ สำหรับชาวกันก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ